จังหวัดร้อยเอ็ด เกิดอุบัติเหตุหน้าโรงพยาบาลธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันที่ 10 มีนาคม 2568 ได้เกิดอุบัติเหตุหน้าโรงพยาบาลธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส2ราย เมื่อมีรถปิกอัพยี่ห้อเชฟโรเลตหมายเลขทะเบียนบใบไม้บใบไม้7401 ร้อยเอ็ดวิ่งมาจากถนนร้อยเอ็ดโพนทอง วิ่งมาด้วยความเร็วเมื่อมาถึงหน้าโรงพยาบาลธวัชบุรี รถได้เกิดเสียหลักชนเข้ากับปิกอัพที่จอดอยู่ข้างทาง ยี่ห้ออีซูซุดีแม็ค หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย4699 ร้อยเอ็ดที่จอดอยู่ข้างทางเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางไปทำธุระข้างนอกส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นหน้าโรงพยาบาลธวัชบุรี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลธวัชบุรีจึงได้เข้าทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและทันต่อเวลา ส่วนเรื่องของคดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป วิชิต แสนอินตาภาพข่าวจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน
ขายด่วนที่ดินเปล่าถมแล้ว พร้อมปลูกสร้างบ้านได้เลย ไฟฟ้า น้ำประปาพร้อม อยู่ที่ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ขนาดพื้นที่ 34 ตารางวา ขนาดกะทัดรัด เหมาะสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัย ด้านหน้าติดถนนในหมู่บ้าน ด้านหลังติดแม่น้ำ เหมาะที่จะทำการเกษตร เลี้ยงปลา กบก็ได้ สนใจติดต่อโทร 098 389 4577 หรือโทร 099 349 6888 ID Line ต้น 0648370198 ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือโทร 0993496888 ID LINE ต้น TON0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 0983894577 หรือ 0993496888 ID Line ต้น 0648370198